คลิปนี้ผมจัดกระบะหน้าใหม่มาให้พี่ๆรับชมอีกหนึ่งคันสำหรับคันนี้เป็น Revo สองจุดสี่ ตัว Entry ครับคันนี้เป็นชุดแต่ง Rocco รอบคันแบบนี้ได้เป็น สี่ ประตูยกสูงเกียร์ออโต้สภาพดีเลยนะครับคันนี้เลขไมล์เพียง เก้าหมื่นเจ็ดพัน โล ฟังก์ชันมีมาให้นะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้สี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้เป็นช่วงล่าง Super Flex เรียบร้อยนะครับรถบริษัทมือเดียวคันนี้มีกุญแจให้ครบสองดอกไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่ากอไม้นะครับใครที่กำลังมองหาอยู่หรือสนใจนะครับรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมคันนี้ดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆที่สนใจรถมือสองทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วในช่องท็อปรถกระบะมือสองเจอกันอีกแล้วนะครับที่บริษัททออโต้อยู่ซอยสุวินทวงศ์ หนึ่งทับหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพวันนี้ผมจัดกระบะหน้าหล่อหน้าใหม่มาให้พี่ๆรับชมนะสำหรับตัวนี้เป็นโฉมหน้าใหม่ สองจุดสี่ ตัว Entry ครับคันนี้เป็นจะเป็นตัวเริ่มต้นแต่ได้ปีใหม่นะครับคันนี้เลขไมล์นะครับเพียง เก้าหมื่นเจ็ดพัน โลเท่านั้นนะครับรถบริษัทมือเดียวป้ายแดงครับมีกุญแจให้ครบสองดอกและที่สำคัญผมมีบริการตรวจรถให้ฟรี สองร้อยสิบห้า จุดจากบริษัทกลางนะครับรับประกันไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่ากอไม้มีรับประกันเครื่องเกียร์ให้นะครับหนึ่งปีนะครับ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะครับใครที่กำลังมองหาอยู่กระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ปีใหม่ๆอยู่นะครับคันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับเดี๋ยวรายละเอียดตัวรถเนี่ยโครงสร้างบอดี้ตัวรถเป็นไงเดี๋ยวพาพี่ๆรับชมในคลิปนี้นะครับราคาค่าตัวเนี่ยผมเปิดให้เลยคันนี้เพียงแค่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้ฟรีดาวน์นะครับตกผ่อนเดือนละแค่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทในเรทฟรีดาวน์ครับแปดสิบสี่งวดนะครับใครที่มีงบดาวน์นะครับค่างวดก็จะถูกลงกว่านี้นะครับเดี๋ยวรายละเอียดเป็นไงเดี๋ยวพารับชมกันนะสำหรับตัวนี้นะครับนี่สภาพด้านหน้าสวยมากนะตัวนี้เป็นตัวหกสิบปีโตโยต้าครับคันนี้โอ้โหบอกเลยชุดแต่งมาให้รอบคันแบบนี้สวยนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีไฟ daytime running light ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกคู่หน้าเป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยนะสำหรับโฉมปียี่สิบสองมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาแล้วนะในส่วนของตัวคิ้วโป่งซุ้มล้อนะฮะสภาพดีเลยนี่บอกเลยว่าสวยกิ๊บเอาไปในสภาพพร้อมใช้นะในส่วนของตัวล้อนะครับตัวนี้ได้เป็นล้ออัลลอยขนาดสิบเจ็ดนิ้วนะครับตัวนี้รัดด้วยยางดันลอปปีสองพันยี่สิบสี่นะครับเป็นยางใหม่สี่เส้นนะครับสัปดาห์ที่ยี่สิบสี่ปียี่สิบสี่นะครับดอกยางสภาพดีเหลือๆเอาไปใช้งานได้อีกยาวๆช่วงล่างนะครับเราเก็บงานสปาแล้วก็ตรวจเช็คให้ก่อนส่งมอบอยู่แล้วนะท่านผู้ชมไม่ต้องห่วงนะมีรับประกันหลังการขายให้นะครับในส่วนของตัวกระจกข้างเป็นสีโครเมียมปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ให้ในตัวเรียบร้อยโลโก้ด้านข้าง Hilux นะครับตัวนี้มีมาครบเป็นสีโครเมียมมือเปิดก็จะได้มาเป็นสีโครเมียมนะครับกระจกแท้เดิมทุกบานติดฟิล์มมาแล้วรอบคันตัวนี้น่าจะเป็นฟิล์มสี่สิบรอบคันนะครับมาดูในส่วนของภายในครับ ภายในเนี่ยได้มาเป็นเบาะผ้าสภาพดีเลยนะครับเดี๋ยวเราจะสปาซักเบาะให้อีกหนึ่งรอบก่อนส่งมอบครับท่านผู้ชมไม่ต้องห่วงเบาะผ้าเดิมด้วยตะเข็บขาวสวยๆแบบนี้มาดูในส่วนของภายในนะครับ ภายในคันนี้นะครับเลขไมล์เพียง เก้าหมื่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด โลเท่านั้นนะครับพวงมาลัยเนี่ยเป็นแบบยูริเทนนะครับมาพร้อม multifunction ทั้งสองฝั่งเลยนะครับตัวนี้หน้าจอเป็นหน้าจอแบบ touch screen แล้วนะสามารถ touch screen ได้นะบลูทงบลูทูธสามารถเชื่อมต่อฟังได้หมดนะครับตัวนี้ก็สามารถเชื่อมบลูทูธฟังเพลงได้นะครับแต่ตัวนี้ในส่วนของตัว Entry เนี่ยจะยังไม่มีกล้องมองหลังนะครับใครที่อยากไปติดตั้งในส่วนของตัวกล้องมองหลังเพิ่มเติมนะครับสามารถติดตั้งได้หมดนะครับตัวนี้มี Android Auto Apple CarPlay ให้ด้วยนะฮะตัว Air เนี่ยเป็นแบบ manual นะครับตัวนี้ถ้าเป็นตัว High เนี่ยจะเป็นตัว Air Auto นะครับถ้าเป็นตัว Mid ก็ยังไม่ได้ Auto นะต้องเป็นตัว High นะในส่วนของตัว Power Outlet เนี่ยจะมีมาให้ สองตำแหน่งแบบนี้นะฮะแล้วก็จะมี traction control ให้นะตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้สภาพหัวเกียร์เนี่ยไม่มีช้ำนะหัวเกียร์เดิมแท้จากโรงงานดีมากนะเป็นเกียร์ออโต้นะครับเกียร์เนี่ยเข้าง่ายกระชับทุกอย่างนะครับสามารถเข้าได้ตามปกติเกียร์ไม่มีติดขัดเครื่องยนต์ดีสมบูรณ์นะครับในส่วนของตัวโหมดการขับขี่เนี่ยมีมาให้สองโหมดไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco โหมด Power มีมาให้นะครับเบรกมือเป็นแบบ manual แบบนี้นะครับด้านนี้ก็จะมีในส่วนที่วางพักแขนนะเป็นผ้าแบบนี้สภาพดีเลยนะครับในส่วนของตัวนี้นะครับก็จะมีในส่วนของกล่อง cool box นะครับเก็บความเย็นได้เอกสาร book service พวกนี้นะครับอยู่ครบเลยนะสามารถตรวจเช็คประวัติศูนย์ได้ครับใครที่กังวลนะซื้อรถมือสองนะรับประกันเรามีตรวจรถให้ตรวจเช็คประวัติศูนย์ได้หมดนะครับหลังคาไฟส่องสว่างมีให้นะครับในส่วนของตัวที่เก็บแว่นตาเนี่ยก็มีให้นะครับกระจกแต่งหน้าโอ้โหมีให้ครับนะแอร์แบ็กเนี่ยมีมาให้ครบแล้วนะฮะสภาพโดยรวมเนี่ยดีมากเดี๋ยวพามาดูในส่วนของตัวโครงสร้างกันดีกว่าว่าสภาพโครงสร้างตัวรถเนี่ยสวยขนาดไหนท่านผู้ชมดูนะครับกระจกเป็นกระจกออโต้บานคนขับเป็นกระจกไฟฟ้าหมดมี central lock ที่วางพักแขนสวยแบบนี้นะในส่วนของตัวซีลพวกนี้ซีลกาวเดิมจากโรงงานเม็ดอาร์คเดิมแท้จากโรงงานนะผมจะรีวิวให้พี่ๆรับชมดูแบบละเอียดเหมือนพี่ๆมาดูรถจริงกันได้นะครับในส่วนของตัวแก้มซ้ายแก้มขวาน็อตไม่มีรอยถอดไปทำสีน็อตเดิมๆจากโรงงานแล้วก็ในส่วนของเม็ดอาร์คด้านบนนะครับรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับหรือไฟไหม้ใดๆนะครับรถเดิมสวยๆแบบนี้นะครับซื้อไปเนี่ยไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับในส่วนของตัวเสาบีนะครับน็อตก็เดิมเช่นเดิมครับไม่มีรอยแกะรอยขยับขันไขนะครับผมจะรีวิวแบบเหมือนพี่ๆมาดูรถจริงเพราะพี่ๆท่านใดนะที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยสามารถดูวิดีโอคลิปนี้แล้วตัดสินใจได้เลยนะครับจองก่อนเนี่ยมีสิทธิ์ก่อนนะครับนะเดี๋ยวพามาดูในส่วนของตัวด้านหลังนะครับตัวเบาะเนี่ยเดี๋ยวสปาให้ทำความสะอาดให้ท่านผู้ชม เดี๋ยวสปาทำความสะอาดให้เบาะผ้าสามหมอนสภาพดีเลยนะสภาพดีๆแบบนี้นะครับไม่มีรอยฉีกขาดนะครับลูกกระบะด้านท้ายนะครับเดิมจากโรงงานนะครับตัวนี้เม็ดอาร์คเห็นชัดเจนคิ้วโป่งซุ้มล้อเนี่ยมีมาให้ครบโหบอกเลยว่าสวยนะตัวนี้เป็นตัวหกสิบปีโตโยต้านะฮะล้อแม็กสภาพดีเลยไม่มีรอยเบียดฟุตบาทสักล้อหนึ่งนะครับล้อแม็กสีใหม่ๆแบบนี้นะครับในส่วนของตัวด้านท้ายนะครับตัวนี้ไฟท้ายเนี่ยเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วเรียบร้อยนะเป็น แอล อี ดี แบบเลขสามไฟท้ายแท้เดิมจากโรงงานนะมีไฟเบรกดวงที่สามให้นะในส่วนของแม็กไลเนอร์ด้านท้ายครับแม็กไลเนอร์เดิมจากโรงงานครับรอยตะเข็บเม็ดอาร์คเห็นไหมนะท่านผู้ชมสปอตเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานทุกอย่างนะครับหัวน็อตสวยใสทุกอย่างไฟท้ายยังไม่มีการแกะไม่มีการถอดครับฝั่งนี้เหมือนกันนะครับโครงสร้างด้านท้ายเนี่ยเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับดูในส่วนของตัวหัวน็อตด้านท้ายนี่ท่านผู้ชม ฝาท้ายครับไม่มีรอยแกะรอยขยับซีลกาวพวกนี้ซีลกาวเดิมจากโรงงานนะฝาท้ายสีเดิมจากโรงงานแม็กไลเนอร์สภาพสวยๆแบบนี้ช่วงล่างเดี๋ยวตรวจเช็คสปาให้ก่อนส่งมอบครับท่านผู้ชมนี่นะมาดูส่วนของตัวช่วงล่างกันล้อแม็กยางอะไหล่เดี๋ยวไม่มีเคยใช้งานเลยคันนี้บอกเลยว่าสภาพดีสภาพคุ้มได้ปีใหม่นะครับเลขไมล์เก้าหมื่นเจ็ดพัน ถือว่าไม่เยอะนะถือว่ายังไม่เยอะนะครับนะมาดูส่วนของฝั่งนี้กันนะครับโครงสร้างนะครับเม็ดอาร์คเป็นไงสปอตเม็ดอาร์คไล่แกะให้ดูได้แบบนี้เลยนะครับให้ดูแบบละเอียดได้หมดนะเหมือนพี่ๆมาดูรถจริงกันได้บอกได้เลยว่าใครได้ไปเนี่ยสภาพคุ้มแน่นอนคันนี้ไมล์เก้าหมื่นเจ็ดพันนะครับแล้วดูในส่วนของโครงสร้างครับ หัวน็อตเดิมๆไม่มีรอยขันครับนะแล้วก็แผ่นสครับเพจตัวนี้เพจเดิมครับเลขตัวเครื่องเลขตัวถังเดิมนะผลิตปี สองพันยี่สิบสอง จด สองพันยี่สิบสอง เลยกลอนประตูเนี่ยไม่มีสีพ่นแลบแน่นอนเพราะเป็นสีเดิมจากโรงงานนะมาดูในส่วนของตัวแก้มซ้ายแก้มขวาเช่นเดิมครับเสา A นะครับทุกอย่างโครงสร้างเดิมๆน็อตก็ไม่มีรอยขันนะฮะคันนี้แผงประตูสวยๆนะครับคันนี้ไม่มีการเปลี่ยนประตูหรือทำสีประตูใดๆนะครับโครงสร้างเดิมๆแบบนี้รีบตัดสินใจนะครับหรือเข้ามาดูรถจริงเนี่ยมาทดลองขับกันได้เดี๋ยวผมพาพี่ๆรับชมในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันนะครับสำหรับตัวโครงสร้างด้านหน้า มาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์ครับคันนี้เครื่องยนต์ จี ดี Asian Boost ครับขนาด สองพันสี่ร้อย ซีซี คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับตัวนี้เครื่องยนต์สภาพดีสมบูรณ์ผมสตาร์ทรถให้พี่ๆรับชมแบบนี้เลยนะเหมือนพี่ๆมาดูรถจริงกันได้สภาพเครื่องยนต์เนี่ยไม่มีการสั่นคลอนหรือว่าน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มไม่มีรั่วซึมประกงประเก็นสีเดิมจากโรงงานเครื่องยนต์เครื่องเล็กเครื่องเล็กถังเนี่ยเดิมจากโรงงานเลยในส่วนของคันหน้าครับคันหน้าเดิมๆครับหัวน็อตแต่ละจุดนะครับไม่มีรอยแกะรอยขยับขันไขโลโก้ตาปั๊มตัว อาร์ เนี่ยจะอยู่ครบเลยฝั่งนี้ก็จะมีโลโก้ตาปั๊มตัว แอล ครับกระจังด้านหน้าเดิมแท้ไม่มีแกะไม่มีถอดไฟหน้าเดิมแท้นะครับไล่ไปเลยนะครับให้ดูแบบละเอียดแบบนี้แบตเตอรี่ปีหกเจ็ดเดี๋ยวดูแลให้ในส่วนของตัวน้ำมันเครื่องเดี๋ยวเราเปลี่ยนถ่ายให้นะครับไล่มายันด้านในนะครับโครงสร้างด้านในพวกนี้นะครับโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานนะครับในส่วนของตัวหัวน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยแกะรอยขยับขันไขใดๆนะครับฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานด้านบนฉนวนกันความร้อนเนี่ยก็ไม่มีตกท้องช้างไม่กรอบไม่ร่อนนะครับไล่มาดูในส่วนของฝั่งนี้นะครับหัวน็อตสวยใสนะครับเดิมๆไม่มีรอยขยับจริงๆนะครับหัวน็อตเดิมสีเดิมฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานตาปั๊มโตโยต้าเนี่ยจะมีให้ครบนะระบบเบรก เอ บี เอส เนี่ยเดิมแท้นะครับแบบนี้เลยนะเครื่องยนต์สภาพดีมากนะสมบูรณ์เดินนิ่งนะด้านบนตัวนี้นะครับฝากระโปรงก็จะมีในส่วนของตัวติ๊กเกอร์คำเตือนให้ครบนะติ๊กเกอร์คำเตือนนะในส่วนของตัวเม็ดอาร์คนะครับเดิมแท้จากโรงงานนะฝากระโปรงเดิมๆซีลพวกนี้สามารถนำเล็บจิกเข้าได้นะใครที่อยากมาดูรถจริงเนี่ยมาทดลองขับกันได้นะครับติดต่อหาผมที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับศูนย์ หก สอง สอง หก เก้า ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์นะครับกับเจ้า Toyota Revo สองจุดสี่ ตัว Entry ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์เพียง เก้าหมื่นเจ็ดพัน โลกับราคาค่าตัว หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับคันนี้ฟรีดาวน์ตกผ่อนเดือนละแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ตลอดอายุสัญญาเลยนะครับใครอยากเป็นเจ้าของเนี่ยรีบยกโทรศัพท์โทรหาผมได้เลยนะครับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนมีตั๋วรถให้ฟรีสองร้อยสิบห้าจุดมีใบเซอร์ออกการันตีให้ว่ารถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับหรือว่ามีประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะครับหนึ่งปี หนึ่งหมื่น กิโลเมตรอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับ อยากเป็นเจ้าของเนี่ยรีบติดต่อเข้ามานะครับรายได้เท่าไหร่อาชีพเท่าไหร่เดี๋ยวมาคุยรายละเอียดกันนะครับอยากจัดไฟแนนซ์ดากดาวฟรีดาวหรือว่าอยากจะซื้อเงินสดเนี่ยเราก็มีเล่มพร้อมโอนทุกคันนะครับสามารถดูเล่มจริงกันได้หรือขอดูสำเนารถได้ครับของเรานะฮะเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าคุ้มนะครับรถบริษัทมือเดียวเข้าศูนย์เช็คระยะทุกหมื่นโลนะครับสำหรับวันนี้ผมมารีวิวให้พี่ๆรับชมแบบละเอียดแบบนี้กันนะสำหรับถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเดี๋ยวเจอกับผมใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวมาอัปเดตรถสวยๆแบบนี้ให้พี่ๆรับชมอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ